กินข้าวอินทรีย์ ก็สิยับไปนำเด้อค่ะ พี่น้องคะแม่เพ็ญก็สิยับไปนำ ผักก็เป็นผักเจ้าของปลูกเองนะคะ ผู้ใดได้กิน ผักที่แม่เพ็ญปลูกก็ถือว่าข้าเจ้าโชคดีไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสิบสี่ดวงตานะคะ แม่เพ็ญมาถอนผักนะคะ กินอย่างสบายใจกินอย่างมีความสุขนะคะ ผักที่เฮาเฮ็ด ถือว่าเฮาเอาไปขายก็ถือว่า เอ่อ เฮาได้มอบสิ่งดีๆใส่มือให้เขานะคะ เป็น เป็นการได้บุญได้อานิสงส์มากมายกว่าเฮาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะคะ อ่า ดีกว่าเอาเงินไปทำบุญ ดีกว่าเอา เอาสิ่งของอื่นๆไป ไปทำบุญนะคะ เฮาได้ อาหารที่ปลอดภัย ไปหยิบยื่นใส่มือให้ อ่า ทุกท่านที่ได้ บริโภคผักของเฮา หรือว่าข้าวที่แม่เพ็ญเฮ็ดเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็ภูมิใจนะคะ บ่ได้ บ่ได้หลวงหลาย บ่ได้มากมายนะคะ นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเฮาบ่ได้ ไปขายแบบชนิดที่ค้ากำไร ให้ได้มากๆนะคะ เฮาเฮ็ดแค่ แค่เจ้าของมีความสุข หนึ่งล่ะ เฮาได้กินนะคะ เฮาได้กินอาหารที่เฮา อั่น เฮาเฮ็ดเองนะคะ เฮาได้กินอาหารที่เฮาเฮ็ดเองนี่มันสุดยอดมากนะคะ เฮาสิรู้เลยว่าของเฮานี่ปลอดภัย เพราะว่าบ่ได้ใช้สารเคมีเนาะค่ะ ทุกมื้อนี้ สิ่งแวดล้อมทุกอย่างทำลาย ทำลายตัวเฮาหมดทุกอย่างเนาะค่ะ บ่ว่าแต่จะเป็นอาหารการกิน อากาศนะคะ อากาศอาหารต่างๆก็สิแทรก แทรกซ้อนด้วย สารเคมีนะคะ แต่ในฟาร์มของแม่เพ็ญนี่ บ่ว่าสิเป็นนา เป็นสวน เป็น เป็น เอ่อ ฟาร์มผักจั่งซี้เนาะค่ะ แม่เพ็ญจะเฮ็ดเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีความสุขดีค่ะ ได้เท่าใดแม่เพ็ญก็บ่ได้ติดใจนะคะ บ่ได้ติดใจ ได้ของ ไปขายที่เฮาเฮ็ดจากความบริสุทธิ์นะคะ จากอาหารที่บริสุทธิ์เอามาให้พืชกินนะคะ เอาไปแบ่งขายให้คนที่เขา ได้กิน ของเฮานี่ค่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดบุญด้วยเงินเป็นหมื่นเป็นแสน แม่เพ็ญก็สิเฮ็ดบุญด้วยการ เอ่อ ได้ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปแบ่งปันแบ่งขาย ให้ เอ่อ ผู้คนได้กินนะคะ พูดถึงว่าแม่เพ็ญบ่ได้เฮ็ดให้มันได้กำไรมากมายเป็นหลายๆหลายๆนะคะ เป้าหมายแม่เพ็ญคือหนึ่งเราได้กินนะคะ เราได้กินอาหารที่ดีนะคะ กินอาหารที่ดีที่ปลอดภัย แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็แบ่งขายจุนเจือใช้จ่ายรายได้ในครอบครัวเราในส่วนที่จำเป็นนะคะ ส่วนที่จำเป็นก็ ค่าน้ำค่าไฟอิหยังต่างๆเนาะค่ะค่าโทรศัพท์นะคะ ค่าโทรศัพท์จั่งซี้เราก็ต้อง ต้องเสียเนาะค่ะ จั่งค่าไฟจั่งซี้เนาะ เราก็ต้องเสีย ก็ได้นิดๆหน่อยๆเราก็ประหยัดเอานะคะ ประหยัด เนี่ย ผัดแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องคะกรอบมากเลยนะคะ กรอบมากเลย ตอนนี้ ผักกำนิดเดียวห้าบาทนะคะ ช่วงสองสามวันให้หลังแม่เพ็ญกำใหญ่ๆเลยห้าบาทนะคะ อันนี้ แค่ห้าบาทกำนิดเดียวนะคะ คือผักขาดตลาดนะคะ เนี่ย เป็นหยังจังขาดตลาด เพราะว่า อืมฝนตกค่ะ ฝนตก ฝนตกแล้วก็ เอ่อผักบ่พอ บ่พอไอ้ บ่พอขายนะคะ ผักบ่พอขาย ฝนตกแล้วก็เกิดเกิดให้ผักเสียหายเนาะค่ะ ผักจะเสียหายเวลาฝนตกมากก็สิรากบ่เดินนะคะรากบ่เดินแล้วก็ ความอ่อนแอของผักบุ้งก็สิเป็นก็สิเหลืองแล้วก็เป็นใบ ออกออกสีบ่สวยน่ะนะคะ ที่แม่เพ็ญได้ถอนอยู่นี่ก็คือ แม่เพ็ญปลูกในโรงเรือนนะคะ มีหลังคาเนาะค่ะ มีหลังคาพลาสติกนะคะ หลังคาพลาสติกคลุมนะคะ คลุมโรงเรือนนะคะ ก็ถึงถือว่าเอ่อโชคดีนะคะ เป็นเป็นเป็นความโชคดีของแม่เพ็ญนะคะ ที่ เอ่อมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่แม่เพ็ญอยากเฮ็ดคือจุด ที่มีโรงเรือนปลูกผักนะคะเราจะได้ปลูกไปตลอดฝนตกเราก็ได้ปลูกนะคะ